สวัสดีค่ะสำหรับพี่หินกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันดีกว่าพี่หินในท่านเลือกกับอะไรวงนี้คือสวยมาก กิ่งฟ้าชอบเองเลยนะคะเนี่ยวงนี้เอาจริงๆแล้วแต่กิ่งฟ้ามีเยอะแล้วนะคะะวงนี้ชื่อว่า Multi Aura ยี่สิบสาม นะคะ ก็คืออยู่ในตระกูลออร่าต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Aura Light อ่ะยี่สิบสามนะคะะเขาจะชื่อแบบนี้เลยนะคะ เป็นหินที่เหมือนเป็นการรวมพลังงานจักรวาลในทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานในเรื่องอำนาจบารมีเรื่องการทำเงิน การทำงานการเรียนสติปัญญา คือมันเหมือนเป็นการรวบอยู่ในพลังงานพี่หินอันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่หินทุกวงมันก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะคะ แต่วงนี้มันเหมือนเป็นการส่งเสริมในหลากหลายด้านรวมกันนะคะ คือเหมาะกับคนที่กำลังสร้างอนาคต หรือว่าต้องการความมั่นคงในชีวิตซะส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าต้องการความมั่นใจในจิตใจ หรือว่าเป็นคนที่อาจจะต้องกล้าคิดกล้าลงมือทำมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นหินวงนี้คือสวยมากๆพลังงานดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันที่กิ่งฟ้าคัดมาให้นะคะ
หากท่านใดสนใจที่จะรับพี่หินจากอาจารย์กิ่งฟ้ารบกวนเป็นอย่างสูงอ่านกติกาทั้งหมดสีหน้าและดูได้ทั้งหมดสองที่ ตัวเมนหลักหรืออันดับแรกที่กิ่งฟ้าจะใช้ก็คือ ไลน์ Official หรือ ไลน์ โอ เอ แอท กิ่งฟ้าสองสี่หกห้า ที่ถัดไปก็คือตัว Instagram กิ่งฟ้า Stone สองสี่หกห้า จะโพสต์เหมือนกันทั้งหมดสองที่ ซึ่งบางท่านอาจจะมีหินที่กิ่งฟ้า บางท่านอาจจะไม่มีหินที่กิ่งฟ้า เพราะว่าบางท่านใส่หินแล้วส่งเสริมดี บางท่านไม่จำเป็นต้องใส่หินแค่กระทำความดีก็ดีอยู่แล้ว แต่รบกวนเป็นอย่างสูงไม่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าตัวคุณมีหินที่กิ่งฟ้าหรือไม่ หรือให้กิ่งฟ้าจับพลังงานให้ เพราะว่าถ้าไม่มีกิ่งฟ้าจะแจ้งเองด้วยความเคารพตรงๆ โดยที่คุณไม่ต้องสอบถามเข้ามา บางท่านนะคะ อาจจะทักมาหากิ่งฟ้าใน ไลน์ โอ เอ ไม่ได้ข้อความเด้งออกกิ่งฟ้าไม่เห็นข้อความต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากคนทักมาหากิ่งฟ้าต่อวันค่อนข้างเยอะ มันอาจจะมีข้อความเด้งออกเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าคุณบุญสัมพันธ์กับตัวกิ่งฟ้าและก็พี่หินคุณก็จะได้รับหินวงนั้นไป แต่หากไม่ไม่ต้องโกรธไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าคุณแค่มารับพลังงานด้านบวกหรือมาเจอเจอกันใน YouTube ถือว่าคุณบุญสัมพันธ์มากๆกันตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
เรามาเริ่มสำหรับกองที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ เป็นกองที่กิ่งฟ้า จะทำนายนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่สำหรับตัวคุณนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะว่าอะไรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูเป็นแนวทางจากไพ่พิเนตไพ่ทาโรต์แล้วก็ Lucky Charm Stone อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ Protection Not sure Decision อู้ช่วงชีวิตที่ดีขึ้น โอ้ไพ่ขึ้นดีเนาะฝึกฝน โอ้ชัดเจนมากเลยกองนี้ Three of Swords อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่มันดี Ace of Wands นะคะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมา Seven of Swords Ace of Pentacles The Judgment แล้วก็ The Death ขึ้นมา โอ้ เป็นการจบจากสิ่งใหม่เลยจบจากสิ่งเดิมแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่จริงๆเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเลยนะคะสำหรับกองนี้ อ่ะเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะสำหรับกองนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน มีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ มีเรื่องที่ต้องคิด มีเรื่องที่คุณเองอาจจะกำลังคิดว่าเฮ้ยฉันจะไปด้านนี้จะไปทำตรงนี้ดี หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ดี หรือว่าจะจบจากตรงนี้ดี แต่ทุกอย่างมันจะมีเหมือนแบบหลักธรรมชาติของมัน อะไรที่มันสมควรที่จะเป็นของเรา มันก็จะยังอยู่ อะไรที่มันไม่สมควรที่จะเป็นของเรา มันจะมีเหตุต้องจากออกไป กองนี้จะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานทำเงินการเริ่มต้นใหม่ เป็นการจบจากสิ่งเดิมที่มันไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นจบจากสิ่งเดิมสามารถเป็นจบจากงาน เป็นงานที่อาจจะรู้สึกเดิมๆเก่าๆและเราต้องไปทำงานโปรเจกต์ใหม่หรือย้ายที่ไปเลยก็ได้ หรือจบจากความสัมพันธ์ครั้งเดิมๆที่มันไม่ใช่และเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางคนอาจจะเจอคนใหม่ๆ หรือว่าเราเราอาจจะมีเหมือนมีจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายในชีวิตใหม่ก็เป็นได้นะคะแล้วพลังงานมันขึ้นคำว่าใครที่กระทำความดีในรูปแบบต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆจะคอยคุ้มครอง กิ่งฟ้าบอกเสมอไม่มีใครวิเศษกว่าใครนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนมีหมด แต่อยู่ว่าอยู่ที่ว่าใครกระทำความดีมากกว่ากัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งดีๆเขาก็อยากจะมาอยู่กับเรา ก็เหมือนพลังงานจักรวาลนะคะ กฎของแรงดึงดูด law of attraction คือคิดยังไงเป็นอย่างนั้นนะคะ ประมาณนี้เลย แล้วรวมถึงกองนี้จะโดดเด่นในเรื่องคำว่าคนอุปถัมภ์ค้ำชูค่อนข้างมากการเปลี่ยนแปลงของคุณบางท่านอาจจะมีโอกาสทำเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น มีโอกาสได้รับเงินก้อนโตมาจากความสามารถ พลังงานพี่หินที่เห็นโดยภาพรวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Red Jasper อันนี้ดูคร่าวๆนะคะ มีเป็น Tangerine Quartz นะคะ Peach Moonstone Jade Nephrite Lavender Amethyst Botswana Agate อ่า Silver Rutile Quartz นะคะ Unakite เป็นต้น อันนี้โดยภาพรวมมีไพ่ The Hermit ไพ่ The Justice ขึ้นมาด้วย มันขึ้นการแบบความยุติธรรมอะค่ะ อืม ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรม ตอนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมแล้ว หรือว่าที่ผ่านมาเราขยันขันแข็งเราพยายามมาโดยตลอด สิ่งที่คุณจะได้ตอบแทนก็คือสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่คุณบรรลุเป้าหมาย หรือสมความปรารถนาหรือความสำเร็จ successful นั่นเอง แต่ถ้าที่ที่ผ่านมาคุณขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นนะ คือมันแล้วแต่ในอดีตหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยใกล้ๆนี้แหละคุณทำอะไรมา การกระทำที่คุณกระทำเนี่ยมันส่งผลต่ออนาคตของคุณ อ่าหรือปัจจุบันของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่กองนี้โดดเด่นเรื่องเงินเรื่องทองการเปลี่ยนแปลงคือบางคนอาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้เงินดีขึ้นหรือเงินเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะมีช่องทางในการทำเงินมากยิ่งขึ้นบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอดหรือข่าวดีนะคะมาจากผู้คนผู้อื่นก็ได้หรือมาจากผู้หญิงก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา support ตัวเราหรือว่ามาซื้อสินค้ากับเราหรือมาเป็นลูกค้าประจำอันนี้คือให้เห็นภาพเฉยๆนะในกรณีบางคนอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าค้าขายต่างๆแต่ถ้าบางคนทำงานบริษัทอยู่เนี่ยอาจจะแปลว่าผู้ใหญ่เมตตาบางท่านอาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้ทำงานราบรื่นหรือราบเรียบมากยิ่งขึ้นหรือบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้นะคะแต่หนึ่งอย่างเห็นได้ชัดเลยนะมันเป็นการจบจากบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะไม่ใช่จริงๆบางท่านถ้าคิดจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ถ้ามีที่ใหม่รองรับหรือบางคนอาจจะแปลว่าขยายกิจการมีการซ่อมแซมหรือว่ามีการซ่อมแซมอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะมีการเหมือนเปลี่ยนซ่อมอะไรเงี้ยช่วงนี้จะค่อนข้างเป็นเป็นเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะในการเปลี่ยนตรงนั้นมีโอกาสที่คุณจะสมความปรารถนาจริงๆมีดวงดาวของความโชคดีขึ้นมาดวงดาวของความโชคดีขึ้นมานะคะพลังงานขึ้นมรดกตกทอดและอสังหาริมทรัพย์นะคะขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะคะมีหมายเลขที่ขึ้นมาหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบห้าหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดส่วนมากพลังงานแบบนี้ตัวหมายเลขขึ้นมารวมกับพี่หินแล้วก็ตัว Lucky Charm Stone ต่างๆมันหมายถึงว่าอะไรคุณมีโอกาสที่จะเจอหรือพบเจอสิ่งดีๆมากขึ้นกว่าเดิมแต่มันอาจจะแปลว่าต้องเจอบททดสอบบ้างเล็กน้อยหรือว่าอาจจะต้องเอ่อ เจอบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคเล็กน้อยทุกคนมีอุปสรรคหมดค่ะในชีวิตคุณอย่าไปกลัวกับคำทำนายแบบนี้นะอันนี้ทำนายกว้างอยู่ดีนะ กิ่งฟ้าอยากจะบอกเฉยๆว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าดีหรือไม่ดีล้วนแต่เป็นบททดสอบบทเรียนให้กับเราและถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็เป็นกำลังใจให้กับเราสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราไม่หลงระเริงกับชีวิตของเราหรือจะทำให้เราเดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อยเกินไปแล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยถ้าจะเอา perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มันดีทุกท่วงช่วงเวลาทุกท่วงท่าเลยเป็นไปไม่ได้นะคะมันมีทั้งดีไม่ดีปะปนมีทั้งขึ้นมีขาขึ้นมีขาลงในชีวิตของเราอยู่แล้วกิ่งฟ้ายังประสบพบเจอเลยนะคะเรายังเป็นมนุษย์เดินดินอยู่ฉะนั้นมันต้องพบเจอบ้างเป็นเรื่องปกติ ให้มองแบบนี้เป็นสีสันของชีวิตค่ะทุกคนมันจะต้องพบเจอนะคะหลีกเลี่ยงไม่ได้เด้อนะคะช่วงนี้น่ะอยากจะบอกว่าคุณเองจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งคุณจะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอุปสรรคเดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นหรือว่าคุณจะเหมือนเหมือนว่าทำตัวเหนือดราม่าทุกอย่างใครทำอะไรคุณไม่ได้ถ้าใครอิจฉาริษยาคุณ ปล่อยให้เขาอิจฉาอิจฉาริษยาตายไปเลยใครทำไม่ดีสกัดดาวรุ่งคุณเหรอถ้าคุณทำไม่ได้ทำอะไรผิดฉันดีพอฉันเจ๋งพอคุณได้ดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวคนพวกนี้ อ่ะคนที่ทำไม่ดีควรกลัวแต่ถ้าเราทำไม่ดีเราก็ควรกลัวนะคะ <laughs> กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะในการทำนายกิ่งฟ้าแค่บอกเฉยๆนะว่าลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้ามองมุมนึงถ้าสมมติใครที่กับกำลังโสดอยู่ถ้าคุณเองอะค่ะ พร้อมที่จะมีใครมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่อนข้างสูง หรือว่ามีคนแบบเหมือนคนที่ศีลเสมอเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะแต่น่าจะต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อน แล้วก็ค่อยพัฒนากันไปค่อนข้างสูง มีอะไรที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหมที่กองนี้ต้องการจะบอกอ้ออีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็นมีหอยสังขึ้นมาด้วย กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสที่คุณจะมีมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะ พลังงานขึ้นความผูกพัน มันเป็นได้เหมือนกันว่าคุณเองอาจจะต้องเซ็นสัญญาหรือทำอะไรที่เป็นสัญญิงสัญญา หรือว่าคุณเองอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนเดิมๆคนเก่าๆได้กลับมารู้จักกันอีกรอบ หรือคุณเองอาจจะเจอพรสวรรค์หรือเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นของเราได้กลับคืนมาก็เป็นได้นะคะ แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่มันจะมีเหตุออกไปจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อืม ชีวิตของคุณน่ะ กิ่งฟ้ามองว่ามันอาจจะมีงานวิ่งเข้าชนเยอะก็จริง แต่คุณจะเหมือนสบายใจมากขึ้นนะคะไพ่ขึ้นถ่ายทอดวิชานะคะ ฉะนั้นช่วงนี้อาจจะมีการเรียนรู้ เรียนรู้เพิ่มเติม ได้รู้จักครูบาอาจารย์มากขึ้น หรือว่าคุณเองอาจจะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อ่านหนังสือ เอ่อสอบได้ค่อนข้างเก่ง เหมือนกับว่าสมองลื่นปรื๊ด ราบรื่น สติปัญญาดี หรือว่าสอบผ่านสอบได้ได้คะแนนที่ดีขึ้น หรือว่าเรียนรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็ไพ่ขึ้นขอใบสุดท้ายไปเลยละกัน เพราะอันนี้คือเป็นคำแบบคำว่าโชคดีคือจบเลยนะสำหรับกองนี้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมามีใบเดียวในสำรับด้วยนะคะสำหรับของอันนี้นะ ก็คือเป็นความโชคดีเลยนะคะ ฉะนั้นขอให้โชคดีมีชัยมีความสุขเฮงเฮงเฮง <laughs> เป็นหนึ่งค้าขายค่ะเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะคะทุกคนนะคะ มีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าคุณมีพลังงานด้านที่ดีแล้ว คุณอย่าเก็บเอาไว้คนเดียว จงต่อเอ่อส่งต่อพลังงานที่ดีให้กับผู้อื่นด้วย อย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้รับอย่างเดียวไม่เคยให้ผู้อื่นเลยไม่เอานะคะ เราเองถ้าได้มายิ่งให้เรายิ่งได้ ยิ่งให้เรายิ่งแบบมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้น แต่ถ้ายิ่งห่วงยิ่งงกอ่ะยิ่งไม่ได้อะไรเลยนะคะอ่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะมันเหมือนเป็นการลดความตระหนี่ในใจเราลดอีโก้ของตัวเราเองหมั่นทำบุญทำทานบ้างหมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์บ้าง การทำบุญทำทานเนี่ยก็คือหมายถึงว่าการอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือลดความตระหนี่ในใจของเราหนึ่งบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูง หรือบางคนอาจจะมีความกตัญญูต่อพ่อแม่หรือบุพการีหรือผู้มีพระคุณต่างๆก็เป็นได้นะคะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้แค่นี้สำหรับกองที่หนึ่งนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเกิดขึ้นจริงๆเอาจริงกองนี้อ่านแล้วแบบรู้สึกมีความสุขใจกระฉับกระเฉงมากกระตือรือร้นตามไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นพลังงานของความกระตือรือร้นที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะโอเคค่ะก็สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าหรือว่าเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะค่ะสำหรับพี่หินกองที่สองนะคะเรามาดูกันดีกว่าพี่หินในท่านเลือกอะไรวงนี้นะคะชื่อว่า เบริลนั่นเองนะคะ เป็นหินที่กิ่งฟ้าเอามาลงบ่อยๆ เพราะว่าเป็นหินที่ถือว่าติดอันดับขายดีนะคะ ของกิ่งฟ้ามาตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมานะคะอ่าเบริลนะคะจะเป็นหินที่กิ่งฟ้าตั้งชื่อเพิ่มให้เองนะคะ ว่าสวยหล่อเก่งเฮงดีนะคะ เป็นหินที่ส่งเสริมนะคะ ในเรื่องสติปัญญาเมตตามหานิยมนะคะ การดำเนินชีวิตนะคะทำให้เราพบเจอสิ่งที่ดี พบเจอพลังงานที่ดีมากยิ่งขึ้นขจัดพลังงานด้านลบเสริมในเรื่องการเจรจาวาทศิลป์ต่างๆ หรือการสื่อสารทุกชนิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือสวยมากๆค่ะ มันมีความสีพาสเทล สีมุ้งมิ้งมากๆ ผู้หญิงชอบใส่มากๆ ผู้ชายก็มีใส่นะคะ คือเขาเรียกว่าเป็นออกแนวสายหวาน หรือว่าเป็นสายที่แบบออกแนวแบบมีความเหมือนเสริมในเรื่องเมตตา ก็คือแบบให้คนมานิยมชมชอบเราก็เหมือนกับพี่หินตรงนี้คือคนนิยมชมชอบเยอะมากๆเลยนะคะ ฝากไปในอ้อมอกด้วยค่ะ
หากท่านใดสนใจที่จะรับพี่หินจากอาจารย์กิ่งฟ้ารบกวนเป็นอย่างสูงอ่านกติกาทั้งหมดสีหน้าและดูได้ทั้งหมดสองที่ ตัวเมนหลักหรืออันดับแรกที่กิ่งฟ้าจะใช้ก็คือ ไลน์ Official หรือ ไลน์ โอ เอ แอท กิ่งฟ้าสองสี่หกห้า ที่ถัดไปก็คือตัว Instagram กิ่งฟ้า Stone สองสี่หกห้า จะโพสต์เหมือนกันทั้งหมดสองที่ ซึ่งบางท่านอาจจะมีหินที่กิ่งฟ้า บางท่านอาจจะไม่มีหินที่กิ่งฟ้า เพราะว่าบางท่านใส่หินแล้วส่งเสริมดี บางท่านไม่จำเป็นต้องใส่หินแค่กระทำความดีก็ดีอยู่แล้ว แต่รบกวนเป็นอย่างสูงไม่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าตัวคุณมีหินที่กิ่งฟ้าหรือไม่ หรือให้กิ่งฟ้าจับพลังงานให้ เพราะว่าถ้าไม่มีกิ่งฟ้าจะแจ้งเองด้วยความเคารพตรงๆ โดยที่คุณไม่ต้องสอบถามเข้ามา บางท่านนะคะ อาจจะทักมาหากิ่งฟ้าใน ไลน์ โอ เอ ไม่ได้ข้อความเด้งออกกิ่งฟ้าไม่เห็นข้อความต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากคนทักมาหากิ่งฟ้าต่อวันค่อนข้างเยอะ มันอาจจะมีข้อความเด้งออกเป็นปกตินะคะ แต่ถ้าคุณบุญสัมพันธ์กับตัวกิ่งฟ้าและก็พี่หินคุณก็จะได้รับหินวงนั้นไป แต่หากไม่ไม่ต้องโกรธไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าคุณแค่มารับพลังงานด้านบวกหรือมาเจอเจอกันใน YouTube ถือว่าคุณบุญสัมพันธ์มากๆกันตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
กองที่สองเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณจะได้พบเจอหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับตัวคุณที่คุณจะได้ประสบพบเจอเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศไพ่ทาโรต์แล้วก็ Lucky Charm Stone อย่างเช่นเดิมนะคะเรามาเริ่มกันเลย Understanding อู้ Prosperities อืม Openness อ่าไพ่ขึ้นคำว่าต่อเนื่องยาวนาน รางวัลชีวิตโอ้ลดเนาะ Two of Wands Seven of Wands Nine of Wands The Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงมาแล้วแน่ๆ The Fool นะคะ The Star นี่เป็นองค์พระพิฆเนศขึ้นมาด้วยตบท้ายให้เลยนะคะ โดดเด่นเลยทีเดียวโอเค กองนี้นะคะ เรามาดูกันโดยภาพรวมคร่าวๆนะคะ อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆนะ กองนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลับกลายเป็นดี เพราะว่ามันเหมือนไปเป็นการหมุนเวียนเห็นไหม The Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ไม่ว่ามาดีหรือไม่ดี คุณเองจะโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ความคิดของคุณจะเหมือนก้าวกระโดดก้าวหน้า หรือคุณเองจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตมากขึ้น อย่าปฏิเสธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือประสบการณ์ที่ดีหรือประสบการณ์ที่มันไม่ดีเหตุการณ์ที่ดีหรือไม่ดีปะปนเข้ามาในชีวิตของเราจงอย่าปฏิเสธมัน ให้เรียนรู้กับมันเข้าใจกับมัน เพราะว่าทุกคนต้องเจออยู่แล้วตั้งแต่แบบเกิดมาแบบจากท้องพ่อท้องแม่อย่างเงี้ยท้องแม่สิใช่ไหม <laughs> เกิดมาอุแวะแวะขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยเราต้องเรียนรู้และทุกอย่างมันไม่มีอะไรได้มาแบบอย่างง่ายดายหรอกในชีวิตของมนุษย์เรานะคะ แต่ทุกอย่างบางทีก็ได้มาอย่างง่ายลื่นปลื้ดถ้ามันเป็นของเรานะคะกิ่งฟ้าอยากให้มองทุกอย่างเป็นสัจธรรมของชีวิตว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนมากๆนะคะ จริงๆกองนี้ขึ้นดีมาก เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีด้วย ได้ข่าวดีในเชิงคำว่าอาจจะได้รับรางวัลได้รับความชมเชยเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงของคุณมันอาจจะแปลว่าเป็นการเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นก็ได้นะคะ บางคนอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าเงินทองมีโอกาสที่จะไหลมาเทมาหรือเงินทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยสำหรับกองนี้ เงินเข้ามาดีมากเลยนะกองนี้คือมันเหมือนมีความมั่นคง มีอำนาจบารมีนะคะ แต่ขอเป็นคำเตือนนะ อย่าลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยง อย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรม อย่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน โดยที่เราไปแบบไปทำกระทำเขาอะ อ่า หรือว่าไปคดโกง อันนี้คือพูดเฉยๆนะ คุณไม่ได้ทำคุณไม่ต้องร้อนตัวนะ <laughs> กิ่งฟ้าแค่พูดเฉยๆนะ ว่าอย่าทำอะไรที่มันเป็นการกระทำความชั่วทุกชนิดละกัน อ่ะ รวบยอดเลย ไม่งั้นมันจะเข้าตัวคุณจากดวงที่มันจะดีเนี่ย drop ไวมาก แต่ถ้าคุณทำดีก็คือดีไปเรื่อยๆ อย่าทำดีแล้วหวังผล ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด ถ้าบางคนบอกว่าทำไมฉันทำบุญไม่ขึ้นเลย ทำไมฉันแบบว่าทำดีไม่ให้ได้ดี ถ้าคุณคิดแบบนั้นแปลว่าลึกๆในใจคุณทำดีหวังผลหรือเปล่า นี่คือคือมองในหลายๆมุมได้นะคะ คือกิ่งฟ้าไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรใครนะ แต่อันนี้คือพูดเฉยๆว่า เฮ้ย มันมันใช่เปล่าอะไรเงี้ย คือบางคนเนี่ย คือเมื่อก่อนกิ่งฟ้าเป็นคนที่พูดกับตัวเองเลยนะว่า ทำไมฉันทำบุญคนไม่ขึ้นนะอะไรเงี้ย สมัยแบบเรียนมหาลัยกิ่งฟ้าชอบพูดกับตัวเองแบบนี้จนกระทั่งวันนึงมาปิ๊งขึ้นได้ว่า เอ๊ะหรือว่าลึกๆในใจฉันหวังว่าให้คนมาดีกับเรา ถ้าฉันทำดีกับใครอะไรเงี้ย ตั้งแต่นั้นกิ่งฟ้าเปลี่ยนความคิดเลยจ้ะ เออ ฉันทำดีกับใครหรือทำอะไรเงี้ย ฉันต้องไม่หวังอะไรสิ ไม่นั้นฉันก็เป็นกลายเป็นคนคิดเยอะคิดมาก หรือว่าฉันหวังอะไรหรือเปล่า อันนี้มุมมองของกิ่งกิ่งฟ้าส่วนตัวด้วยหนึ่งส่วน แล้วพลังงานไพ่ขึ้นมาหนึ่งส่วนนะคะ ฉะนั้นถ้าพูดผิดประการใดต้องขออภัย แต่กิ่งฟ้าไม่มีเจตนาที่มันไม่ดีนะ มีเจตนาดีที่อยากจะแบ่งปันตัวสิ่งต่างๆที่เป็นความคิดที่เราลองเปลี่ยนมุมมองดูไหม ทัศนคติเปลี่ยนดูไหมนะคะ mindset ต่างๆเปลี่ยนดูไหม มันจะดีขึ้นนะคะ ถัดไปสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะว่า บางท่านอาจจะมีการทำอะไรที่มันเป็นการสืบเนื่องกัน อย่างเช่นคุณเองอาจจะตอนเนี้ยคุณกำลังมาถูกทางแล้วคุณกำลังไปต่อกับโปรเจกต์ตรงนี้ คุณมาถูกทางแล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะมี connection เพิ่มมากขึ้น มีคนรู้จัก มีชื่อเสียงโด่งดังนี่ ไพ่ขึ้นเขาว่าโดดเด่น แต่บางท่านอาจจะมีการหยุดทำอะไรเพื่อไปต่อที่แบบดวงพุ่งทะยานมากขึ้นกว่าเดิม อาจจะเป็นได้ว่ากำลังหยุดหรือกำลังคิด หรือว่ากำลังตัดสินใจ หรือว่ากำลังฮึบขึ้นสู้อีกรอบนึงกำลังลุกขึ้นมาสู้อีกรอบนึงจากการที่เราอาจจะล้มลุกคลุกคลานอยู่แต่ตอนนี้ลุกขึ้นมาสู้อีกรอบนึงและกำลังที่จะเดินต่อไปอย่างสง่าผ่าเผยช่วงนี้คุณเองต้องระมัดระวังให้เรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพใจด้วยนะอ่าฉะนั้นอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะใช้สติให้เหนืออารมณ์ให้ได้นะคะแต่ช่วงนี้คุณโชคดีหนึ่งอย่างว่าคุณจะมีคนแบบคอยเคียงข้างคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ แต่กองนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องสติและปัญญาคุณจะมีเซนส์มากขึ้นในการทำสิ่งต่างมันเซนส์แรงมากขึ้นนะคะแต่เซนส์ไม่ได้หมายถึงว่าใครวิเศษกว่าใครนะไม่มีใครวิเศษกว่าใครนะแต่เซนส์ของคุณเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณได้รับบทเรียนบททดสอบในชีวิตเยอะจนกระทั่งเรามองเหตุการณ์ต่างๆที่เราเผชิญอยู่ออกมากยิ่งขึ้นแต่ต้องใช้เซนส์ประกอบกับหลักเหตุผลด้วยนะคะและไปควบคู่กันนะคุณจะดำเนินชีวิตอย่างราบรื่นมากเลยว่าเฮ้ยตรงนี้เราไม่ควรทำตรงนี้ควรทำตรงนี้เหมาะกับเราตรงนี้เราทำไม่ได้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ way ของเราฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าเซนส์ตรงจุดนี้คุณจะมีมากยิ่งขึ้นและเซนส์ในการมองคนออกว่าใครมาดีไม่ดีหรือว่ามองคนออกว่าคนเนี้ยควรทำแบบนี้คนนี้ไม่ควรทำแบบนี้เหมือนก็บางคนเป็นหัวหน้าคนอ่ะอาจจะต้องแบบแบ่งงานให้ลูกน้องให้กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเด็กฝึกงานให้มันดีมากขึ้นช่วงนี้แค่เรามาระวังถ้าจะมีปัญหาเล็กน้อยนะอาจจะเป็นปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าหรืออายุงานน้อยกว่านิดหนึ่งนิดหน่อยนะคะ สามารถเป็นทั้งคนในครอบครัวก็ได้หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะอันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆว่า บางสิ่งบางอย่าง คิดได้แต่พูดออกไปมันคงมันคงไม่ดีนะคะให้คิดก่อนพูดเยอะๆนิดหนึ่งนะถัดไปช่วงนี้คุณเองอะค่ะการเปลี่ยนแปลงที่กิ่งฟ้าเห็นนะคุณจะดูสวยดูหล่อมากขึ้นคุณจะมีออร่ามีรัศมีของความเป็นคุณหญิงคุณนายนะคะเป็นรัศมีของคำว่าเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงดีเป็นรัศมีของ เอ่อคนที่แบบเหมือนมีบุญวาสนาที่ดีขึ้นอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะหรือว่ามีอำนาจบารมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้น้องหมาน้องแมวมาก็ได้ในหรือสรรพสัตว์เลี้ยงทั้งหลายมานะคะหรือช่วงนี้เนี่ยถ้าทำบุญอะไรแนะนำให้ทำบุญกับมูลนิธิช้างกับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะหรือละเว้นเนื้อสัตว์ทุกวันพระจะยิ่งดีนะคะสำหรับตัวคุณมีอะไรที่ต้องบอกเพิ่มไหมไพ่ขึ้นสิ่งบริสุทธิ์ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำจะทำอะไรทำด้วยสิ่งบริสุทธิ์ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะแปลว่าควรทำจิตให้เป็นบริสุทธิ์คือมาสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างหรือว่าทำกระทำความดีในรูปแบบต่างๆบ้างนะคะมันจะช่วยเหลือคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองไพ่ขึ้นเหนือความคาดหมาย คุณเองอะค่ะอาจจะประสบความสำเร็จในหลายด้านเขาว่าจริงๆไพ่ขึ้นรางวัลชีวิตตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนี่ยมันขึ้นคำว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันน่ะไม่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 คาดหวังไม่ผิดหวังถูกไหมคะแต่บางสิ่งบางอย่างมันมาได้เพราะความสามารถหรือความหรือหรือชะตาชีวิตของเราต้องได้ได้มันมาต้องต้องต้องได้รับสิ่งดีๆหรือรับข่าวดีมันมาอย่างเงี้ยมันเป็นเหนือคำว่าเหนือความคาดหมายต่างๆนะคะเดี๋ยวมันจะได้ดีเองอะไรที่มันไม่ดีมันจะมีเหตุออกไปนะคะแล้วก็รวมถึงเอ่อแต่ช่วงนี้ขอเป็นคำเตือนอีกเพิ่มอีกนิดเดียวนะคะก็คือเอ่ออย่าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนอะค่ะอยู่บนความไม่ประมาทแล้วก็ เอ่อบางทีสวดมนต์บทหลวงปู่ทวดก่อนเดินทางหน่อยก็ดีนะคะอ่าประมาณนี้นะเวลาสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับเทวดาประจำตัวให้กับผู้มีพระคุณด้วยแล้วก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะในอดีตชาติในชาติปัจจุบันค่ะจะยิ่งดีนะคะอ่าช่วงนี้บางคนอาจจะมีการไปทำบุญไหว้พระอะไรเยอะขึ้นหรือว่าช่วงนี้อาจจะอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางคนอาจจะเป็นคำว่าไปร่วมงานสีดำหรือเราเองอาจจะต้องไปเนี่ยต้องคือทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานสีดำหรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผ้าห่อศพโลงศพอะไรพวกนี้จะยิ่งดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะยิ่งดีนะคะมันจะช่วยทำให้ เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเปิดทางมากยิ่งขึ้นแต่ต้องทำด้วยจิตบริสุทธิ์ด้วยนะคะช่วงนี้บางคนถ้าจะออกจากงานไปทำอย่างอื่นทำงานอิสระทำได้นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะสุดท้ายนี้ขอจบที่คำว่าฟ้าเปิดดวงเปิดชะตาให้คุณดีมากยิ่งขึ้นตามที่พลังงานกิ่งฟ้าทำนายทั้งหมดค่ะเป็นการจบท้ายสำหรับกองนี้เลยกองเบริลนะคะขอให้ฟ้าเปิดดวงเปิดนะคะสิ่งต่างๆดีๆตามเข้ามาหาคุณในชีวิตขอให้คุณมีสติและปัญญาที่ดีมันกระทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ขอให้คุณรู้อะไรควรทำไม่ควรทำมีเซนส์ที่ดีตามพลังงานไพ่พระพิฆเนศและไพ่แล้วก็พี่หินที่ขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จบางทีมันอาจจะไม่ใช่ว่าข้ามวันชั่วคืนเดียวจะสำเร็จเลยมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะอะไรที่มันไม่สามารถควบคุมได้ต้องปล่อยวางให้ได้ อ่าให้มีสตินะคะและกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะพบเจอความสุขขอให้คุณพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะแล้วขอให้คุณ มีความสุขมากขึ้นในชีวิตนั่นเองทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณนะคะแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยด้วยนะคะสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆค่ะขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ